วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เจอกันที่ไรป่วนทุกทีพ่อโจอุ๋งอิ๋ง เราจะมาดูกันว่าพี่น้อง FC ทั้งหลายพูดถึงว่าอย่างไรบ้าง โดยเริ่มต้นที่ท่านแรกกล่าวว่า สองพ่อลูกพากันหางานหาเงินสร้างชื่อให้วงคนที่แซะลูกสาวก็ดูไว้ว่าพ่อลูกเขาเหนื่อยแค่ไหนทำเพื่อวงแค่ไหนสุดยอดพ่อลูกคู่บุญลูกสาวแซวพ่อดีๆ ถูกใจข่อยคักเด้อเมนนี้ ยิ่งดังยิ่งมีอุปสรรคมากขึ้นพวกที่ชอบแซะก็เหมือนอุปสรรคนั่นและต้องก้าวผ่าน ให้ได้อย่าไปลดตัวไปสนใจกับคนพวกนี้ เอานำครับถึกใจคัก เราไม่ลดตัวครับแต่ยิ่งแซะลูกสาวพวกเรายิ่งดังอุ๋งอิ๋งยืนหนึ่ง แม่นพ่อพาหาพาสร้าง อีหลี พวกที่แซะก็คือ FC ลูกวงพากันมาแซะลูกเจ้าของวงเกิดมาผมบอกเคยเห็นครับแบบนี้งึดหลาย พ่อโจรักลูกสาวคนโตบุญบารมีเคมีเข้ากันทุกอย่างสองพ่อลูกแม่นอีหลี คอมเมนต์ที่2กล่าวว่า ขอชื่นชมแอดมินพี่นิกกี้แฮชแท็กถูกงานถูกคนมันต้องแบบนี้ครับเป็นแอดมิน คอมเมนต์ที่3กล่าวว่า สองพ่อลูกลุยงานเพื่อหาเงินทุกวิธีทางนำไปเป็นค่าใช้จ่ายให้กับลูกทีมให้กินอิ่มนอนอุ่น สะดวกสบายพวกที่ยังแซะอีหลาน่าจะคิดได้บ้างว่าถ้าไม่เรียกว่าในรักคุณแล้วจะให้เรียกว่าอะไร คอมเมนต์ที่4กล่าวว่า พ่อลูกคู่บุญคู่บารมีให้ใจมาก้าวดวงรักษาใจให้ด้วยนะพ่อลูกคู่บุญ คอมเมนต์ที่5กล่าวว่า เห็นหน้าพ่อลูกแล้วมีความสุขมีคนเป็นคือผมบอกครับตอบผมแน่เด้อครับ FC ลูกสาวให้กับที่สุดอุ๋งอิ๋ง คอมเมนต์ที่6กล่าวว่า ดูคลิปไหนก็น่ารักมากมายครับกับสองพ่อลูกคู่บุญบารมีผู้ที่จะนำพาสาวน้อยเพชรบ้านแพงโด่งดังทั่วไทยดังไกลไปทั่วโลกอีกยาวนานแสนนาน คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ได้เวลาแล้วน้องซุปตาอุ๋งอิ๋งมาถึงที่ถ่ายพรีเซนเตอร์โฆษณากังนำอาหารเสริมเรียบร้อยจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เสื้อตัวนี้ของพ่อโจปีที่แล้วใส่บ่อยมากในงานมินิผมยังเคยชมเลยครับว่าบอสใส่แล้วเท่มากๆคอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า บอสโจสวมชุดยืนแล้วหล่อเท่เลยจ้ากางเกงยืนใส่ได้ทุกเพศทุกวัย คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า แอดมินคนอื่นควรใส่แฮชแท็กให้ถูกดูพี่นิกกี้เป็นตัวอย่างนะแอดมินบางคนใส่มั่วซั่วมากไม่ใส่ใจในคลิปที่ถ่ายเลย แม่นจ้าบักตอมันไปโฟกัสเอาแต่สาวฮอดังกะยังบ่ทันดังงึดหลาย อยากให้บอสดูคลิปมันมากคนแบบนี้หาแต่ผลประโยชน์ไม่มีความจริงใจให้ใคร งานวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งแต่ใส่ฮบคอยและงงแถมดูไปดูมาตัดอุ๋งอิ๋งชื่อเจ้าของวันเกิดออกอีก บ้าบอ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สุดยอดเลยครับพ่อลูกคู่บุญบารมีขอให้ปังๆรวยๆคอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เพจจริงเพจเดียวของน้องได้แสนแล้วเซอร์ไพรส์รับโล่เมื่อไหร่เนาะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า คนบางคนออกมาดิ้นตายเนาะเขาเว้าความจริงรับบ่ได้ ยังมีอีกเยอะกับอย่าฟ้าวตายเด้อ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า น้องเป็นพรีเซนเตอร์แล้วดูแลผิวหน้าให้น้องหรือเปล่าน้องแต่งหน้าทุกวันเริ่มมีสิว ผิวไม่เนียนอย่าดราม่าได้แค่สงสัยอยากให้ผิวหน้าน้องใสๆเนียนกิ๊ก เม้นนี้แม่ชอบนะลูกอยากให้ลูกสาวดูแลผิวใบหน้าไม่ให้มีจุดด่างดำ อยากให้น้องเข้าดูแลใบหน้ามากๆเพราะลูกสาวกำลังเป็นวัยรุ่น พี่หมอนอิงบอกน้องกำลังรักษาอยู่ครับต้องใช้เวลาด้วยครับไม่ใช่รักษาแล้วหายเลยทางกังนำดูแลอยู่ครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เงินที่บอสโจกับน้องอุ๋งอิงหาได้ก็นำเงินไปซื้อที่นอนให้ศิลปินที่ชอบแซนอนนั้น และนะครับ FC ลูกสาวครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า มาแล้วครับพ่อลูกคู่สายเฮฮาสนุกสนานกุศลดูแล้ว มีความสุขนะครับลูกสาวอุ๋งอิงรัตนาพรลูกพ่อโจชอนุชพ่อเอกแม่หน่อยหมอนอิงแองจี้ป้าวันมาเดียวเดียวนิคิวนิคิวสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์เหนื่อยก็สู้กันนะครับโดยทางการปลอดภัยกันนะครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ขอให้พ่อลูกรวยๆหมื่นล้านเดอร์อินเดอร์หลายพูดมาทั้งหมดค่อยไต่ระดับความรวยขึ้นเรื่อยๆบอสโจซอนุชแม่หน่อยพ่อเอก และพ่อฮักแม่ฮักโชคดีมากๆที่มีเพจเม็ดงามทั้งภายในภายนอกเป็นลูก คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า พ่อเป็นผู้ดันลูกเดินครูที่ดีลูกสาวก็เก่งศูนย์หน้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของแท้ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า พ่อป่วนสาวสาวลูกมองหน้าเลยนะ5555สนุกสนุก คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สุดยอดเลยครับดูไปยิ้มตามครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า คิดเห็นคำอีหลาเว้าหลาสิพาพ่อดังดอกจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ลูกสาวใหญ่เพิ่นหยอกพ่อดีๆคอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า คนเขามองไม่เห็นก็บอกต้องดอกจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า พ่ออีหลีหลากะหล่ออยู่แล้วใส่ยังกะหล่อคือเก่าจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ลูกว่าไงพ่อว่าตาม stand up ให้ลูกแซว คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า บอสน้อยสั่งบอสใหญ่ลูกมีแต่นางนี่ละสั่งพ่อได้ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ช่วงนี้บอสโจอารมณ์ดีคักมีลูกสาวเก่งน่านัก คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า บอสโจสวมชุดยืนแล้วหล่อเท่เลยจ้ากางเกงยืนใส่ได้ทุกเพศทุกวัย คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า คุณหมอน่ารักทุกคนเลย คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ตะกร้าเก็บเห็ดหมานหมานปังปัง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ผู้สาวกังนำงามแท้บอส คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า พ่อลูกคู่บุญน่ารักมากๆค่ะ ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ